พรานอาคม ประพันธ์โดย 2 สิงหา บทที่ 14 คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนโดยบริษัทยูเนียนแอปพลายจำกัด ผู้ผลิตกระบอกไฮดรอลิกสำหรับเครื่องจักรกล ค่ำคืนนั้นแทนที่จะได้นอนหลับพักผ่อนกันอย่างสงบสุข กลับต้องมาระแวดระวังภัยต่อสิ่งที่เหมือนจะเยี่ยมกลายเข้ามาใกล้มากของบรรดาหมาป่าหรือหมาประเภทไหนไม่อาจทราบได้ ยิ่งพวกมันอยู่ในป่าแถบนี้ยิ่งต้องระวังเป็นพิเศษโดยเพราะเป็นเขตป่าที่เต็มไปด้วยอาถรรพ์ นับตั้งแต่สัตว์ประหลาดคนมีผิวหนังเหมือนกบ แมงมุมยักษ์ล่าสุดก็หมูป่าที่มีของอาคมอยู่กับตัวชนิดฟันแทงไม่เข้า มาบัดนี้หมาป่าหมาจิ้งจอกหรือหมาอะไรก็แล้วแต่พากันหอนรับเป็นทอดๆเหมือนสื่อสารบอกข่าวถึงกันเรื่องการก้าวล้ำของเขตมนุษย์ อาจด้วยเสียงปืนเมื่อตอนกลางวัน กลิ่นผู้ลุกล้ำอาณาเขตหรือกลิ่นเลือดของหมูป่าที่ถูกพรานอาคมสังหารจึงทำให้พวกมันตื่นตัวแล้วออกล่าหาเหยื่อในยามกลางคืน เวลากลางคืนคือเวลาของพวกมัน กลางวันพวกมันมักจะหลับและซุกซ่อนตัวอยู่ในโพรงหรือในปล่องถ้ำหรือในที่พักอะไรก็แล้วแต่ แต่กลางคืนมักออกล่าหาเหยื่อที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขต หากว่าเป็นหมาป่าในแถบนี้มักอยู่กันเป็นฝูง มันจะมาถึงที่พักพวกเราไหมพรานโขน นายทหารหัวหน้าคณะหันไปถามพรานโขนด้วยน้ำเสียงกังวล ไม่แน่มันอาจจะบุกมาถึงตรงนี้ไม่นาทีใดก็นาทีหนึ่ง เป็นหมาป่าใช่ไหมลุง พรานหนุ่มหันไปถามเจ้าถิ่น อาจจะเป็นหมาป่าจริงๆแล้วแถบนี้ข้าก็ไม่เคยพบเจอพวกมันสักทีหรอก เคยได้ยินมาเหมือนกันว่าไอ้หมาพวกนี้มันดุร้ายป่าลึกแถบนี้อาจเป็นที่อยู่อาศัยของมัน จากที่ผมรู้มาหมาพันธุ์บางแก้วก็มีเชื้อสายมาจากหมาป่าไทยใช่ไหมครับ ร้อยโทศักดิ์เอ่ยหมายชวนคุยให้คนอื่นเบาใจต่อสิ่งที่เกิดขึ้น หากว่าเป็นหมาพันธุ์บางแก้วจริงๆก็ไม่น่ากลัวสักเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นหมาป่าตามอย่างที่เคยปรากฏในต่างประเทศรู้เอาไว้เลยว่ามันดุร้ายขนาดไหน ตอบไม่ได้ครับ พรานอาคมบอก เพราะพวกเรายังไม่เห็นหน้าเจ้าพวกนี้สักทีพวกมันมักไปไหนมาไหนรวดเร็วหลบหูหลบตามนุษย์แต่ตามที่มีการฟังกันมาหมาพันธุ์บางแก้วอาจมีเชื้อสายมาจากการผสมข้ามสายพันธุ์ของสุนัขพื้นถิ่นและสุนัขป่าจนเกิดเป็นหมาพันธุ์นี้ครับ เชื่อกันว่าหมาพันธุ์ไทยบางแก้วมันดุมากอาจได้นิสัยมาจากหมาป่าผมเองก็เคยได้ยินมาเหมือนกันครับ ผู้พันโรจน์บอก แต่ตอนนี้พวกเรากำลังเผชิญหน้ากับหมาป่าจริงๆไม่ใช่บางแก้วบางขวดเลยนะ กำนันสดว่าแกลอบมองสีหน้าเพื่อนซึ่งดูท่าจะไม่สู้ดีสักเท่าไหร่ เป็นยังไงบ้างไอ้โขนเราจะจัดการยังไงดีถ้าไอ้หมาพวกนั้นมันบุก ก็ต้องเผ่นขึ้นต้นไม้สิวะ พรานโขนบอก ตอนนี้อย่าเพิ่งตื่นตระหนกกันดีกว่าครับให้มันมาจริงๆเสียก่อนแล้วค่อยหาทางหนีทีไล่กัน พรานอาคมสรุปในตอนท้ายเวลานั้นยังได้ยินเสียงสุนัขหอนรับกันดังมาให้ได้ยินเป็นระยะ เสียงของพวกมันซึ่งแทรกขึ้นมาในค่ำคืนที่เงียบสงบและเย็นเยียบจึงยิ่งทำให้วังเวงอย่างไรชอบกล กระทั่งค่อนคืนไปแล้วเสียงของพวกมันจึงยิ่งข่มขวัญให้สยองเกล้าไปตามๆกันแถมเวลานี้มันกำลังใกล้เข้ามาแล้ว สายลมพัดพลูพัดหมู่ไม้ใหญ่น้อยให้โบกสะบัด ความเย็นยิ่งปกแผ่พระจันทร์แขวนอยู่บนปลายฟ้าดวงดาวระยิบระยับงามจับตาแต่ในค่ำคืนนี้กลับเป็นคืนที่น่ากลัวอีกคืนหนึ่งของชาวคณะเมื่อเวลานั้นจู่ๆกลับได้ยินเสียงวิ่งสวบสาบมาบนใบไม้แห้ง พรานโขนตื่นตัวแกให้พรานก้องไปปลุกคนอื่นๆซึ่งเข้านอนกันไปไม่ถึง2 ชั่วโมงบอกถึงการมาถึงของหมาป่าพวกนั้นแล้ว คนอื่นๆออกจากเต็นท์ที่พักมารวมตัวกันที่หน้ากองไฟ ก็พอดีที่เห็นเจ้าตัวหนึ่งวิ่งมาถึง มันโกงคอหอนเสียงดังคล้ายส่งสัญญาณให้พรรคพวกรับทราบก่อนตัวอื่นจะหอนรับเป็นทอดๆจัดการมันเลยอย่าให้มันเข้ามาได้ พรานโขนบอกพรานหนุ่มพรานก้องให้ยิงหมาที่วิ่งมาถึงเจ้าสุนัขป่าตัวนั้นขนยาวหางเป็นพวงหูตั้งร่างกายสมบูรณ์สีน้ำตาลแซมขาวน้อยๆดวงตาของมันแดงก่ำสะท้อนแสงไฟ ยิ่งประกอบให้ดูถึงความน่าเกรงขามอย่างถึงที่สุด เมื่อพรานโขนเตือนเช่นนั้นพรานหนุ่มจึงประทับปืนแล้วลั่นไกอย่างทันทีปัง เสียงปืนดังก้องไปทั้งราวไพรในขณะลูกตะกั่วพุ่งเข้าหาหมาหมายเจาะเข้ากลางแสกหน้าแต่ดูเหมือนว่ามันจะเบี่ยงตัวหลบทันกระสุนจึงพลาดเป้าไปอย่างไม่ควรเป็นพอนัดแรกพลาดเห็นท่าไม่ดีเจ้าแขกยามวิกาลจึงหมุนตัวเผ่นแนบไปอย่างทันที หมดไปแล้ว อย่าเพิ่งวางใจมันอาจจะไปตามพวกมาก็ได้ ระวังตัวด้วยนะครับ พรานอาคมบอกเขามองไปยังความมืดของหมู่เมฆไม้ในความรู้สึกคล้ายกับความเคลื่อนไหวมากมายอยู่ในนั้น หากมันมากันเยอะให้รีบปีนต้นไม้ทันทีเลยนะ ตะโขนบอกชาวคณะ เสียงปืนเมื่อสักครู่คล้ายหยุดเวลาให้นิ่งสงบนับแต่บัดนั้น เสียงหมาที่หอนรับกันเป็นทอดๆในคราวแรกก็พลานหายไปด้วย แมลงภัยที่ขับขานบทเพลงก็ยุติปีกเริงระบำ มีเพียงสายลมบางๆเท่านั้นที่ลอยละล่องพัดไล้ให้เย็นสบาย นานนับชั่วโมงในจังหวะที่ทุกคนวางใจแล้วว่าจะพวกหมาป่าจะไม่บุกกลับต้องพากันขนลุกซู่เมื่อพื้นที่ป่าความมืดตรงหน้ามองเห็นแต่ดวงตาสีแดงก่ำปรากฏขึ้นเต็มไปหมด เดอะนั่นมันมากันแล้ว เสียงสั่งเตือนจากพรานโขนทำให้ทุกคนมองไปยังทิศทางนั้นต่างขนลุกซู่ก่อนจะยิ่งสะท้านไปทั้งตัวเมื่อมีตัวหนึ่งโก่งคอหอนนำก่อนจะมีตัวอื่นหอนรับกันระงม จะบรรเลงเพลงหมาหอนกันหรืออย่างไร ยิงมันเลยไหมลุง พรานก้องถามบ้างเขาคิดว่าเสียงปืนจะช่วยยุติการบุกรุกของมันได้ตาเฒ่าส่ายหน้าแล้วส่งสัญญาณ แปลงร่างเป็นลิงแล้วปีนขึ้นต้นไม้เร็วถ้ามันบุกขึ้นมาจนตัวค่อยยิง เมื่อพรานเฒ่าบอกเช่นนั้นคนอื่นๆจึงรีบปีนต้นไม้ที่อยู่ใกล้กับตัวเองอย่างทันที เช่นเดียวกันเมื่อเห็นความเคลื่อนไหวของมนุษย์ฝูงหมากระหายเลือดจึงพากันบุกอย่างทันทีทันใด เสียงเห่าเสียงขู่ของมันฟังแล้วขนาดทำให้ขนลุกไปอย่างทันที ทุกคนปีนขึ้นสูงไปจนถึงคาคบไม้บางตัวพยายามกระโดดและปีนตามขึ้นมาจึงถูกยิงจนต้องพ่ายแพ้ดิ้นตายลงตรงนั้น ปังปังปัง เสียงปืนดังจนหูดับตับไหม้หลายตัวเมื่อถูกยิงก็ร้องระงมบางตัวหนีตายวิ่งพล่านบางตัวไม่ยอมจะปีนขึ้นไปอีกพอถูกยิงก็ร่วงลงกับพื้นสิ้นชีพไปต่อหน้าต่อตาเพื่อนฝูง ตัวแรกถูกยิงตัวต่อมาก็หนุนกันมาอย่างไม่รู้จักหมดสิ้นคนบนต้นไม้ต่างเบียดชิดกันอย่างหวาดกลัวผู้พันโรดและร้อยโทศักดิ์ขึ้นไปอยู่ต้นเดียวกันพรานหนุ่มขึ้นต้นเดียวกับพรานโขนส่วนกำนันพรานก้องและร้อยโทสมยศขึ้นต้นเดียวกันอีกต้นหนึ่งคือพรานอาคมทุกคนต่างปีนขึ้นไปอยู่ในความสูงระดับเดียวกันหมด เบื้องล่างฝูงหมาป่าต่างพากันวิ่งพล่านรอบที่พัก เต็นท์ถูกพวกมันกัดกระชากจนพังราบข้าวของถูกกัดกระจัดกระจายเพื่อหาของกินยังดีที่บางส่วนติดขึ้นไปบนต้นไม้กับเจ้าของด้วยแต่ก็เป็นส่วนน้อยหากเทียบกับของที่เหลืออยู่ เฮ้ยเฮ้ยนั่นของคนเว้ย พรานก้องโวยวายเมื่อเจ้าตัวหนึ่งคุ้ยเอากล่องใส่เนื้อหมักที่พวกเขาหมักเอาไว้หมายใจกินในตอนคับขันมันขบกล่องจนแตกแล้วพากันรุมกินอย่างหิวกระหาย ป้าเฮ้ยของกินถูกมันแย่งไปจนหมด ทั้งอาหารกระป๋องทั้งข้าวของต่างถูกหมาป่ากัดกระชากจนกระจุยกระจาย ตัวที่ข่มขู่มนุษย์อยู่ตรงโคนต้นไม้ก็ยังทำงานขู่อย่างไม่หวาดกลัวครั้นถูกยิงก็แค่ร้องแล้ววิ่งหางจุกตูดหายไป แล้วก็มีตัวใหม่มาเฝ้าแทน ไอ้พวกนี้มันทำงานเป็นทีมเว้ย พรานโขนเห็นดังนั้นจึงว่าบ้าง แล้วเอายังไงดีล่ะพรานข้าวของถูกมันทำลายไปจนหมดแล้ว ผู้พันโรดถามพรานอาคมจากอีกฝั่งหนึ่ง ปล่อยมันไปก่อนเถอะครับให้มันไปเสียก่อนค่อยลงไปสำรวจความเสียหาย คงยากแล้วแหละแบบนี้คงสว่างนู่นแหละพวกมันถึงจะไป ไอ้พวกหมาระยำเอ้ย พรานโขนบ่นโดยมองพวกสุนัขป่าทำลายข้าวของอย่างไม่อาจช่วยอะไรได้สักอย่าง นี่แน่ ร้อยโทศักดิ์ยิงปืนใส่ตัวที่เข้าไปทำลายเต็นท์ที่พักของเขา ปังปังปัง พวกมันแค่ร้องแล้วกระโดดหลบพอสิ้นเสียงปืนก็กลับมาทำลายข้าวของใหม่ จะปล่อยไว้อย่างนี้หรือไงพาน คงต้องทำใจแหละครับพวกเราไม่มีทางเลือกลงไปตอนนี้ก็มีแต่ถูกพวกมันรุมทำร้ายหนักข้ออาจถึงตายได้ ไอ้พวกนี้อาจมีเชื้อพิษสุนัขบ้าหากโดนกัดเข้าไปแล้วก็อาจป่วยตาย กำนันสดว่ายังปลดปลง สุนัขป่าหลายสิบชีวิตยังคงคุ้ยเขี่ยของกินจากที่พักของมนุษย์ทั้ง8อีกราวชั่วโมงจึงลาถอยจากไปทีละตัวโดยได้ยินเสียงหอนมาจากที่ไกลๆอาจเป็นการส่งสัญญาณให้พวกมันไปทางนั้นก็ได้ กว่าตัวสุดท้ายจะจากไปเล่นเอาชาวคณะนั่งนิ่งจนขาแขนชา แค้นก็แค้นโกรธก็โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ได้แต่มองเศษซากความเสียหายอันเกิดจากน้ำมือของหมาป่าเหล่านั้นจนกระทั่งพวกมันจากไปอย่างไม่ใยดี เราจะลงไปได้หรือยังครับพราน ร้อยโทสมยศถาม อย่าพึ่ง พลางขวนห้าม นอนกันบนนี้แหละให้ถึงเช้าเสียก่อนค่อยลงไป ทำไมหรือลุงพาน กองเอ่ย พวกมันอาจย้อนกลับมาอีกยังไงล่ะหากมันมากันเงียบๆเราวิ่งไม่ทันคิดดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ละคนได้แต่ระบายลมหายใจออกมาและตัดสินใจขยับท่าหมายให้ผ่อนคลายอาการเมื่อยจัดหาที่พิงหลังแล้วเอนนอนเพื่อเฝ้ารอเวลาให้ถึงเช้าค่อยลงไปตามอย่างที่พรานโขนบอก นานกว่าจะถึงเช้าชาวคณะไม่มีใครหลับตาลงได้สักคน หัวใจยังคงเต้นรัวตื่นเต้นและตื่นตัวทั้งหวาดกลัวว่าบรรดาหมาปีศาจจะย้อนกลับมาอีกหรือไม่ กระทั่งเช้าพวกมันก็ไม่มีทีท่าจะกลับมาอีก แสงทองทาบจับขอบฟ้า นกป่าไก่ป่าออกล่าหากินพรางโขนจึงปีนลงต้นไม้นำทีมคนอื่นๆลงไป ราบเรียบไม่เหลือชิ้นดี กำนันสดว่าแล้วระบายลมหายใจออกมาในขณะที่คนอื่นๆต่างเข้าไปค้นหาข้าวของในส่วนของตนรวบรวมข้าวของที่พอจะนำกลับมาใช้ได้ส่วนชิ้นที่พังโดยเฉพาะเต็นท์ที่พักซึ่งฉีกขาดเหลือแต่โครงเหล็กเท่านั้น รวบรวมของที่ใช้ไม่ได้มาเผาให้หมด พรานอาคมบอกโชคดีที่ข้าวของของเขามีไม่กี่ชิ้นซึ่งส่วนมากก็อยู่กับถุงย่ามติดตัวแม้กระทั่งเชือกหรืออุปกรณ์เดินป่าบรรดาหมาป่าก็ไม่ได้แตะ มีแต่เปลนอนเท่านั้นที่ถูกกัดจนฉีกขาดใช้การไม่ได้อีกต่อไป กระเป๋าเป้ส่วนใหญ่ถูกนำติดตัวขึ้นไปบนต้นไม้ด้วย มีเพียงสิ่งของประเภทประกอบอาหารเท่านั้นที่ถูกทำลายเสียหายและใช้การไม่ได้อีก ทุกคนต่างรวบรวมเอาของมาเผาจนเรียบร้อยก่อนจะเก็บของเตรียมพร้อมออกเดินทาง กว่าจะไปถึงถ้ำประกายดาวของที่นำติดตัวมาก็ร่อยหรอเกือบหมด ร้อยโทศักดิ์บ่น ไปถึงแล้วก็อย่างน้อยขอได้ทองคำสักแท่งกลับไปก็ยังดี ยังจะหวังทองคำอยู่อีกหรือว่าศักดิ์ สมยศหันไปปรามเพื่อนการเข้าป่าครั้งนี้แม้จะมีลายแทงเป็นตัวกำหนดทิศทางแต่นั่นกลับไม่อาจยืนยันได้ว่าปลายทางจะมีสมบัติจริงๆสมบัติพวกนั้นอาจจะไม่มีจริงก็ได้ ฉันก็แค่บ่นไปตามเรื่องตามราวไม่ได้หวังว่ามันจะมีจริงสักหน่อย มันไม่มีจริงหรอกโดยเวลาที่ผ่านมาเป็นร้อยๆปีย่อมเป็นไปไม่ได้หรอกที่สมบัติที่ขนมาจะหลงเหลืออยู่ถึงรุ่นพวกเราน่ะ ไม่แน่นะ พรานขนบอกแกยิ้มอย่างมีเลือดสนัย ขนาดลายแทงยังถูกเขียนขึ้นมาได้มันมีมูลมาแล้วฉะไหนเลยที่เหตุจะไม่มี ที่ลุงตามพวกเรามาก็หวังทองคำเหมือนกันหรือ พรานหนุ่มหันไปถามตะโขน กูนิดหน่อยหากโชคดีก็ว่าตามๆกันไป หลังจากจัดการกับข้าวของที่เสียหายในส่วนของตนเรียบร้อยพวกเขาจึงออกเดินทางกันอีกครั้งเป้าหมายคือขุนเขารูปพระปรางงดงามและเด่นสง่าอยู่ตรงหน้า ผ่านทุ่งนี้ไปได้คงถึงตีนเขาและทางเข้าถ้ำ ทุ่งหญ้าคาทอตัวยาวไกลร่วมกิโลเมตร ส่วนสูงเรียกได้ว่าท่วมหัวชาวคณะแน่นอนก่อนหน้ามีหมูป่าโผล่ออกมาหาเรื่องต่อสู้ไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้าจะมีอะไรซุกซ่อนอยู่บ้าง คราวนี้พรานอาคมให้พรานโขนเดินนำโดยสภาพร่างกายที่ไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ทำให้พละกำลังของเขาตกลงไปมากยังดีที่มีพรานโขนตามมาด้วยอย่างน้อยวิสัยพรานคงหูตาเร็วหากมีอะไรดักรออยู่ตรงหน้า ป่าหญ้าคาถูกแหวกจนเป็นทางตาเฒ่าแห่งดงพญาไฟเดินนำพลางสำรวจไปมีพรานอาคมเดินตามกระชั้นชิด ติดตามด้วยร้อยโทศักดิ์ผู้พันโรจน์ร้อยโทสมยศกำนันสดตามลำดับปิดท้ายด้วยสองพรานรุ่นใหม่พรานหนุ่มและพรานก้อง สายของวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใส แดดอ่อนๆไม่ร้อนจนเกินไป สายลมพัดบางเบาระบัดใบและช่อของดอกหญ้าคาให้พัดเอ็นลู่ตามทิศทางของลม ชาวคณะเดินกันมาได้อีกสักพักกระทั่งถึงกลางทุ่งพรานโขนจึงหยุดเดินแล้วส่งสัญญาณให้คนอื่นๆนิ่งห้ามส่งเสียง มีอะไรหรือลุง พรานอาคมกระซิบถาม ข้าได้กลิ่นสาบลอยมากับลมเมื่อกี้แถวนี้น่าจะมีเสือ แล้วทำไมฉันไม่ได้กลิ่นล่ะ เขาแสดงสีหน้าคลางแคลงใจ นี่โสตประสาทของตนบกพร่องขนาดไม่รู้ตามอย่างพรานโขนหรืออย่างไรกัน มันมาแค่วูบเดียวคิดว่าคงอยู่ไกลจากที่นี่สัก 400-500 เมตร งั้นมันก็ไกลอยู่เหมือนกันนะ ยังไงเรารีบเดินทางกันต่อเถอะจะได้พ้นจากทุ่งหญ้าคานี่เร็วๆไอ้เร็วหนักเร็วแน่แต่ข้าเกรงว่ามันจะอยู่ข้างหน้านี้เองเรากำลังเดินเข้าหามัน แล้วเราควรทำยังไงต่อละลุงเลี่ยงไม่ได้นี่เพราะเส้นทางของเราต้องไปข้างหน้าอย่างเดียว รอก่อนข้าขอจับทิศทางอีกสักนิดให้แน่ใจ หากว่ามันไปแล้วไม่ได้กินข้าจะส่งสัญญาณให้หยุดก็เพื่อไม่ให้มันรู้ตัวถึงการมาของพวกเรา แกบอกให้ชาวคณะย่อตัวนั่งลงกับพื้นให้ความสูงของหญ้าคาบดบังการมองเห็น ส่วนแกหมอบลงนอนราบกับพื้นใช้สองหูแนบฟังเสียงความเคลื่อนไหวตรงหน้า นานชั่วอึดใจพรานโขนจึงบอกให้ชาวคณะลุกขึ้น มันไปแล้วข้าแน่ใจว่ามันมุ่งหน้าไปทางทิศใต้โน่น พรานอาคมระบายลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก ในสภาวะเช่นนี้อาจมีแค่เขาที่สามารถต่อกรกับเสืออย่างไม่หวาดกลัวได้ แต่ด้วยอาการบาดเจ็บพละกำลังจึงกลับมาได้ไม่เต็มที่ หากเลี่ยงได้ก็ควรจะเลี่ยง เดินกันมาได้สักพักจึงเห็นถึงป่าโปร่งตรงหน้าโดยมีขุนเขาสูงใหญ่ต่างงานเงื้อมบดบังแสงแห่งดวงตะวัน แมลงไพขับขานบทเพลงขณะนกป่าต่างโบยบินกับรวงรังไม่ไกลกันนัก ได้ยินเสียงน้ำไหลคิดว่าไม่ไกลจากตรงนั้นจะต้องมีลำห้วยหรือลำธารสายเล็กๆอย่างแน่นอน ถึงสักทีถ้ำประกายดาว ผู้พันโรดว่าอย่างคลายใจครั้นดึงเอาแผนที่ออกมากางก็ตรงตามอย่างที่ระบุเอาไว้ทุกประการ ท้ายสุดติดกับขุนเขาใหญ่ มองเห็นปากถ้ำซ่อนตัวอยู่กลางแมกไม้และไม้เครือเถาวัลย์ที่ขึ้นรกเรื้อ นี่มันก็4 โมงกว่าแล้วผมว่าอย่าเข้าไปสำรวจในถ้ำตอนนี้เลยครับหาที่พักกันข้างนอกนี่จะดีกว่า พรานอาคมแสดงความคิดเห็นเขาหันไปสนทนากับพรานโขนอีกคำสองคำก็ชักชวนชาวคณะเดินไปทางซ้ายมือมุ่งหน้าไปยังลำธารสายเล็กๆที่วางพาดผ่านอยู่ไม่ไกล กระทั่งถึงลานโล่งข้างลำธารจึงชี้จุดที่พักในคืนนั้น คงต้องหาฟืนมาเยอะๆเพราะคืนนี้พวกเราไม่ได้นอนกันในเต็นท์แล้วอีกอย่างหนึ่งใต้เงื้อมผานี้คงมีลมปะทะแล้วตกลงมาอยู่เนืองๆเพราะนี่ขนาดตะวันยังไม่ตกดินบรรยากาศยังเย็นขนาดนี้ตกกลางคืนแล้วจะเย็นขนาดไหน พรานหนุ่มและพรานก้องและร้อยโทสมยศติดตามไปช่วยหาฟืนผู้พันโรดร้อยโทศักดิ์กำนันสดหาจุดลงนั่งพัก พรานโขนและพรานอาคมยืนคุยกันข้างลำธาร เราจะเข้าไปในถ้ำกันในวันพรุ่งนี้เช้า พรานอาคมเปรยกับพรานโขน ลุงว่าเราสองคนควรเข้าไปสำรวจกันก่อนไหม อย่าดีกว่านี่ก็ค่ำแล้วหากมีอะไรเกิดขึ้นจะแก้ไขไม่ทัน ถ้าอย่างนั้นฉันกับลุงควรไปตรวจดูแถวนี้หากว่ามีอะไรจะได้ตั้งรับกันได้ทัน สองพรานรุ่นลุงหลานเดินติดตามกันออกไปสำรวจบริเวณแห่งนั้น พรานโขนในฐานะอายุมากกว่าและมีความชำนาญกว่าเดินลัดเลาะไปตามเส้นทางอย่างคล่องแคล่วเท่าเทียมกันแม้จะบาดเจ็บพรานอาคมกลับตามพรานโขนไปอย่างว่องไวเช่นกัน เพียงไม่นานกองไฟจึงถูกจุดขึ้นเวลาเย็นย่ำเช่นนั้นแม้ว่าพระอาทิตย์จะยังไม่ลับเหลี่ยมดอยแต่ความมืดก็โรยตัวลงมาบ้างแล้วรายรอบต้นไม้ยืนต้นนิ่งสนิท เงาตะคุ่มคล้ายดั่งปีศาจ ยืนจับจ้องมายังคณะมนุษย์อย่างกระหายในเลือดเนื้อ ก่อนที่ความมืดจะปกคลุมอย่างเต็มตัวทั้งสองพรานจึงกลับมาทั้งสองรายงานแก่ชาวคณะว่าหลังจากไปลาดตระเวนพบร่องรอยของสัตว์ป่าหลายชนิดทั้งกระทิงวัวป่าและเสือซึ่งแต่ละตัวทิ้งรอยเอาไว้เต็มไปหมด แสดงว่าที่นี่อุดมสมบูรณ์ถึงได้มีรอยสัตว์มากมาย ทำนองเดียวกันหากมีสัตว์ป่าเยอะอาจเป็นอันตรายกับพวกเรา พรานโขนบอก หมายความว่ายังไงหรือพรานผมไม่เข้าใจ สมยศถามอย่างกังขา ก็ถ้าหากมีสัตว์ป่าชุกชุมนักล่าอย่างเสือหรือไม่ก็ไอ้กลุ่มเมื่อคืนอาจโผล่มาจะเอ๋กับพวกเราอย่างไรล่ะ คืนนี้ใครอยู่เวรกะไหนก็ระวังตัวกันด้วยหูตาไวไว้ก่อน พรานหนุ่มและพรานก้องพยักหน้ารับทราบอย่างพร้อมเพรียงกันก่อนจะจัดการหุงหาอาหารเท่าที่จะมีในเวลานั้นแล้วจัดแจงแจกจ่ายให้กับชาวคณะ เพราะไอ้หมาบ้าพวกนั้นแท้ๆเชียวทำให้อดอาหารพวกเนื้อที่อุตส่าห์หมักเอาไว้ นั่นน่ะสิมันเล่นกินไปจนหมดไม่เหลือสักชิ้น พรานก้องเสริม มันคงหิวมากบริจาคให้พวกมันจะเป็นอะไรไปถือว่าทำบุญ กำนันสดว่าด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยแกยิ้มพลางนึกขำที่สองพรานและสองนายทหารลูกน้องผู้พันโรดบ่นถึงเรื่องที่ถูกแย่งอาหารไปเมื่อคืนที่ผ่านมา เอาน่า พรุ่งนี้ก็หาเอาใหม่ได้ แถวนี้เก้งกวางชุกชุมออก พรานอาคมปลอบสองรุ่นน้อง ด้วยความอ่อนเพลียจากการเดินทางประกอบกับแทบไม่ได้นอนกันคราวเกิดเหตุการณ์เมื่อคืนวานทำให้ผู้พันโรดขอตัวนำทีมออกไปนอนพัก ตามด้วยคนอื่นๆไม่เว้นแม้กระทั่งพรานอาคมเอง หน้ากองไฟเวลานั้นจึงเหลือเพียงพรานหนุ่มและพรานโขนเท่านั้น ทนอีกสัก 3-4 ชั่วโมงเดี๋ยวคนอื่นจะมาเปลี่ยนกะกันแล้ว คนแก่ปลอบคนรุ่นลูกรุ่นหลาน ลุงฉันขอถามอะไรหน่อยเถอะจากการที่ลุงกับพี่อาคมไปลาดตระเวนน่ะ เจออะไรผิดปกติไหม เจอ พรานหนุ่มเบิกตามองพรานโขนอย่างสนใจไม่เห็นสีหน้าจริงจังของพรานชรา อะไรหรือลุง ผีป่าผีภัยหรือไม่ก็อาจจะเป็นผีเจ้าที่ หมายความว่ายังไงหรือลุง ข้ากับพ่อหนุ่มอาคมรับรู้คล้ายว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจับจ้องมองคณะพวกเราอยู่ แล้วทำไมลุงไม่บอกผู้พันโรดและคนอื่นๆล่ะ บอกไปก็เกรงว่าจะเสียขวัญกันไปเปล่าๆเท่าที่ดูๆแล้วคงไม่มีอะไรรุนแรงหรอก แล้วถ้ามันมีล่ะลุง หนุ่มแสดงสีหน้ากังวลออกมาอย่างเห็นได้ชัด ก็เพ่นอย่างเมื่อคืนยังไงล่ะวะถามมาได้ ผีนะลุงจะเพ่นยังไงให้พ้นผีผุผุโผล่นะไม่ได้เหมือนหมาป่าพวกนั้น <laughs> ข้าล้อเล่นไม่มีอะไรหรอกแค่ชวนตื่นเต้นเล่นเฉยๆพรานหนุ่มฟังเช่นนั้นก็ระบายลมหายใจออกมาจากแววตาของพรานโขนบอกชัดเจนว่าล้อเล่นแต่ลึกๆแล้วพรานหนุ่มก็สังหรณ์ใจและอดที่จะหวั่นใจไม่ได้อยู่ดีหากว่ามีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นจริงๆในสภาพที่พรานอาคมไม่เต็มร้อย พวกเขาจะแก้ไขสถานการณ์กันอย่างไร